นักแสดงที่เหลือเก็บของลูกเก็บของเก็บของ นักแสดงที่เหลือมาเก็บของร้อยแฉไอ้ตีตัวเองไปทางนู้นเลยลูกตีตัวเองมารอทางนู้น ได้เลยครับได้เลยครับ ใส่ตังฝามังกรได้นะครับใส่ตังฝามังกรได้นะครับ ขอให้ได้กลับร้อยเท่าพันทวีนะครับมั่งมีสีสุขเพิ่มมูลทวีคูณนะครับ ปีปีหนนะครับที่เราจะออกมานะครับพา องค์เจ้าปู่เจ้าย่าชมเมืองนะครับ ระวังหัวด้วยครับเด็กๆระวังหัวด้วยครับโอ้ระวังระวังเดี๋ยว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  เดี๋ยวต้องถอยไปหน่อย ขอขออนุญาต ขออนุญาตขยับไปทาง ทางขวาหน่อยนะครับเดี๋ยวขยับไปทางขวา ขยับไปทางขวานิดนึงนะครับเผื่อชุดเก่าจะได้เก็บอุปกรณ์นะครับ ไปไปไปเลยไปเลย เอาไปเลยน้ำตัวน้ำตัวน้ำตัวขยับไปเลยน้ำตัวขยับไปเลย น้ำตัวขยับไปเลยครับไปต่อยครับไปต่อยครับขอโทษทีขอโทษ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับลูกไปนะครับสาธุครับ เอาลงมาเราก็ลงไปน้ำตัวน้ำตัวน้ำตัวที่ไปทางขวาน้ำตัวที่ไปทางขวาค่ะ ลงมาเราที่ไปทางขวา หัวหัวที่ไปทางขวาเร็วเสามันไปไม่ได้ ขอทางให้เสาด้วยนะครับ ขอทางให้เสาด้วยนะครับ ระวังนะครับระวัง ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลอดผ่านนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลอดผ่านนะครับระวังครับผมเกิดอุบัติเหตุเราไม่รับผิดชอบนะครับ ระวังนะครับระวังนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ลูกๆหลานๆผู้ปกครองนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมดังปรารถนานะครับผม น้องๆหนูๆก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะครับ มีความสุขความเจริญกันทุกท่านทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวัน พาอากงมากนะครับชมเมืองนะครับในค่ำคืนนี้ นะครับก็เป็นค่ำคืนที่สำคัญในในรอบทุกปีนะครับผม เราชมคณะดอกโก้นะครับแล้วก็ คณะอิงกรนะครับ
แสดงวนกลับมาเอาของ
แล้วก็
ลูกนักแสดง
ชมบารมีอากงอาม่านะครับเป็นขบวนสุดท้ายนะครับของขบวนของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนะครับ ในวันนี้นะครับคืนนี้นะครับเป็นการ พาอากงอาม่านะครับ เจ้าปู่เจ้าย่านะครับชมเมืองเผยแผ่บารมีแก่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ให้มีโชคมีลาภนะครับมีความใจสมดังปรารถนานะครับ เราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของคณะมังกรทองนะครับที่พาอากงอาม่าออกมาชมเมืองนะครับ ก็ขอบขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นสูงนะครับที่ ทุกท่านได้อุตส่าห์มารอชมตั้งแต่บ่ายนะครับจนค่ำยันดึกนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีกสองคณะนะครับหล่อโค้นะครับแล้วก็คณะอิงกรนะครับใน การแสดงที่บริเวณน้ำพุห้าแยกน้ำพุของเรานะครับผมแล้วก็ขบวนสุดท้ายจะเป็น องค์รูปปั้นขององค์เจ้าปู่เจ้าย่านะครับก็ขอ รอชมนะครับครับผม
เราพาเด็กๆมาดูมังกร